สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาพบกับช่องฟาชาแนลนะคะ
อันนี้
วันนี้เราก็จะมารีวิว
เดี๋ยว ของที่เรามีและของที่น่ารักมา
แล้วก็ของเล่นที่แบบ
ก กำลังดัง
กำลังดัง นะคะ ไปรีวิวกัน
ใครเคยดูซีรีส์เกาหลีมาแล้ว พี่อะเมื่อเช้าอะ
Ah,
พี่เจอ ที่เล่น A E I O U
ใช่ มันคือของยิงเลยเป็นประตูสีเขียวหลังคาสีอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ตั้งแต่ตอนนั้น
ไม่ใช่ตั้งแต่ตอนนั้นนะ ตั้งแต่วันอาทิตย์เลย
วันอาทิตย์ตอนเราจะมาตรงนี้นะคะ มาการแรกก็คือ Pop It ยักษ์ Pop It เล็ก
ขอไปก่อนเด้อ
นี่นะคะ Pop It เล็กนะคะ เล็กมาก โอ้โห โอ้โหนี่นะคะ
Molek baju hak pergi ni.
ก็จะมี สองสีนะคะนี่ค่ะ ถ้าเกิดด้านนึงจะเป็นสีนี้
Eh. Ha, pakai tiga eh. Ngatuk dah. Ada tiga tak boleh kereta dah.
นี่นะคะ มันเป็นอย่างนี้ สวยไหมคะ สวยมากเลยค่ะ พี่ใครชอบแบ็ค
Boleh ni buat.
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
พิงใครชอบอะไรในแบ็คพิงชอบลิซ่าค่ะ
ห นูชอบเจนนี่ค่ะ แต่ว่า
Mati
ขอเล่นเกมแป๊บนึงนะคะ
kacing dulu.
เกมนะคะเกม ก็จะมีนี่กระเป๋าเด็ก Pop It นะ
ทำอีกแล้วก็อะไร
<laughs> Perut bucik. Habis
ต่อรีวิวไปเลยถ้าของพี่เซคงตัว
sikit tengok pok tibu masuk.
รีวิว
Masuk lagi buat tibu ni.
กระเป๋า
<laughs>
Pop It นั่นเองที่เรามีนะคะ
Oh, tu boleh.
ก็จะมีเชือก
Amak buat tibu.
ก็จะมีรูปยูนิคอร์นแบบนี้
Oh, daging.
กับเดี๋ยว
Amak buat tibu bunyi pop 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 amak buat tibu masak dah.
นี่นะคะยูนิคอร์นแบบนี้กับยูนิก็จะมีรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีรูปแบบนี้
Duk fikir.
นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สนุกมาก ก็จะกดได้ฟินๆนะคะ จะกดให้ดูค่ะ
Luar pula ah. Luar pedas kita.
ก็จะกดแล้วก็ข้างในมันก็จะฟินนะ ฮัตชี
บอกว่าเมื่อกี้เล่นเตะหมอ่ะมันก็จะมีคัดเทียอะไรก็ไม่รู้จะลองฟังอีกไหม เกม อะไรรู้ไหมเกม ฟูจิโซล่าฟูจิโซล่า
ค่ะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ข้างใน นี่ก็จะเป็น
ค่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะมันจะเป็นแบบนี้เกมฟูเจกโซล่าจะเป็นแบบนี้เกมฟูเจกโซล่า
สองสี
Tiga kok ni ya.
ไปนอนที่อื่นไป
อยู่บนบกสิจ๊ะ
มีน้องเราอีกกำลังเอ๊ะเราอยู่ มีฟูเจกโซล่านะคะ
เบ อยู่แตงเหรอแดงมาดูรีวิวหนูเบยังรีวิว นะมิ
นี่จะฟังอีกไหมคะมันก็จะเป็นแบบนี้
นี่ก็จะเป็นแบบนี้
รีวิวไปก่อนเดี๋ยวหนูเล่นเกม
นี่นะนี่
ไม่
แล้วก็เสร็จทีนี้ก็จะมีแค่โกโรสับ
เดี๋ยวหนูขอเสียงเบาๆก่อนนะคะ
ขอผิด เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ อร่อยมากที่ไหนล่ะมันก็สวยมากน่ารักมากดูเงินที่เขาหลับตาด้วย สวยมาก ต่อไปเรารีวิว Pop It เสร็จแล้วต่อไปเราจะมารีวิว
ต่อไปเราก็จะมารีวิวของหนูต่อนะคะ
ไม่ใช่ของเขามีของเราบ้างมีของเขาบ้างนะคะ
โอเคพออันต่อไปก็คือนี่ไงที่คาดผม
น่ารักมาก
ไมเมโลดี้น่ารักมากนะคะ ขอใส่แป๊บนึงนะ
ลองเช็ดให้ดู ลองบอกความก่อน
นี่อันเนี้ยมันแบบอันนี้มันนุ่มอันนี้มันมีขนแบบนุ่มมาก
ไอ้มันไม่ฟิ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 นดู ไม่ฟินเลย
ไม่ได้ คนหนูไม่ได้ก็ไม่ได้สิ
ไม่ได้
ไปเล่นของเล่นต่อไปเลย แต่งแท็บเล็ตอะไรได้ มันก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ
มันขนนุ่มมาก
ใช่สวยไหม
ลายเมโมรี่แล้วไม่เราไปเยอะเลยของน้องหนู
นี่ เดี๋ยว ใช่ลองเขาใส่
หอมมาก
อันนี้ถ้าอันนี้ในป๊อปใน Pop It จิ๋วใน Pop It จิ๋ว
ซื้อจากบิ๊ก จิ๋วรีวิวแล้ว
แค่จะบอกเองว่ามาสู่ของน้องอยู่
เมื่อกี้คือ Pop It จิ๋วของน้องเขา
ใช่แต่ว่าอันนี้ Pop It จิ๋วนั้นซื้อที่บิ๊กซีนะคะ
อันนี้ก็ซื้อที่บิ๊กซีเหมือนกัน
บิ๊กซีเหมือนกันนะคะ พออันต่อไปก็คือ นี่ไง
ยังผมน่ารักมา
น่ารักมากแบบนุ่มมากเลยอันนี้เป็นรูปกระต่ายน่ารักไหมนี่ไงน่ารักมาก
ก น่ารักมากเลยนะคะทุกคนสามารถซื้อที่บิ๊กซีหมดนี้แล้วซื้อบิ๊กซีแต่ว่า Pop It
บิ๊กซี ใช่แต่ ว่ายกเว้นอันนี้สองอันนี้
อันนี้
สั่งนะคะ
สั่งจาก
พออันต่อไป
เฟ ซเฟซจริงเหรอ
ยังพูดกับ แล้วก็อันต่อไปก็คือนี่เลย ดูแต่เดี๋ยวได้ไหมอ่ะดูแต่เดี๋ยวได้ไหม โอเคดูแต่เดี๋ยวนะ อันนี้ก็คือ มันคือยางผูกผมน่ารักมาก
แล้วอันนี้ล่ะรีวิวยัง
รีวิวแล้ว
รีวิวให้เสร็จก่อนบอกความด้วย
อันนี้แบบอันนี้มันนุ่มมากแบบนุ่มที่สุดเลย
มาเดี๋ยวพี่ขอให้ดูก่อน ยิงบอกความมันจะเป็นแบบนี้โอ้ใกล้ๆหน่อยสิใกล้ๆหน่อย
เป็นแบบนี้ ความมันก็จะเป็นแบบนี้เลย
มันก็จะเป็นแบบเนี้ยมันกับตัดขนหมาได้เลยนะ
ไม่ได้ตัดนะคะ
<laughs> นอนเปลืองตัง
เดี๋ยวเปลืองตังค์นะ นี่อันนี้มันก็จะเป็นรูปเป็ดกำลังนอนอยู
เป็ดน่ารักน่ารัก่
ให้เขาปิดซื้อที่
ให้แล้ว
เด็ก ไปอยู่ต่อมานะป๊อปอีกฮอตเดย์อยู่ได้ ไปบอกที่เอบีแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนะคะเดี๋ยวเขามา
ไม่รู้แล้วนะ
อันนี้ของน้องเขานะ
บอกอีกายี
เดี๋ยว
แก้ไม่ให้ลูกบอกอีกายี
บุกแก้เบะบอกอีเบยูวีโนลิซังเนี่ยก็คุยกับน้องแป๊บนะคะ
เบยูจะซื้อแต่ว่าเบยูซื้อแล้วเบยูไม่อยากซื้ออันนี้ และเบยูเป็นผู้ชายก็จะซื้อทำไม
<laughs> อยากดูหน้าตาน้องไหมคะมา
มา นี่เลย
ค่ะผู้ชาย
ผู้ชายนะคะ เดี๋ยวต้องตั้งกล่องก่อนเนี่ยอันนี้แบบความแบบน่ารักน่ารักนุ่มลื่นนะคะ
ผู้ชาย เขาใส่โบด้วย น่ารักมากดู
ใส่โบด้วย แบบนุ่มเหมือนสุกุชี่เลยอ่ะ
สีชมพูด้วยนะ
นี่สีชมพูด้วยนะ
ของหนูเอง
ปุ่น ใช่แล้วก็คลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย
มาวิ่ เจอกัน EP 2ก็แล้วกันนะคะ 2 2 2
3 นะคะ EP 2
EP 3
EP 3นะคะขอโทษทีที่ไม่ได้รีวิว Pop It ยักษ์อ่ะ กับน้องบองแล้วก็น้องเป็ดแล้วก็ที่อันนั้นอ่ะมาแล้วก็มันต่อได้ถ้า EP 3อ่ะเคยจะไปที่บ้านนีอาพี่นีอานะคะแล้วก็เราก็จะไปรีวิว
ตอนนั้นพี่ก็จะถ่ายแล้วแต่ว่าอดถ่ายโทรศัพท์ค้าง
ไม่ใช่กล้องอ่ะมันค้าง
กล้องค้าง
แล้วก็คลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะคะทุกคน
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเรา
บ๊ายบา
ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ย